สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่น map Blox Fruits กันเลยนะครับ มี คนคอมเมนต์มาครับ ผมก็ไม่รู้คอมเมนต์มันจะ ขออนุญาตเสียงนะ มันจะได้ ไม่ได้ยินนะครับ ไป อย่ายืนเออดี เออ ดีดีอันนี้ดีดีดี อืม แล้วก็ เจ๋ว เจ๋วเจ๋ว ต่อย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 ให้ตายเลย ไม่โดน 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 โอ้ยโดนแล้ว เอาไม่ ไปจับแตกกิน เรียนไม่เสร็จยังไม่เสร็จ ลืมลืม ลืม ต่อยให้ตายครับลากมาให้เลย ลากมาเชือก อืมไปสับคนไหนดูโฉมหน้าสิ อืมหน้าเหมือนกันเป๊ะเลยใช่เลย ใช่เลยมันคือคนเดียวกัน มันหลอกเรา มันคือคนเดียวกัน หน้าตาเหมือนกัน ไม่เป็นไรครับทุกคน ถึงแม้มันจะเหมือนกัน แต่มันก็ต้องคล้ายเหมือนกันเลย แตกหมด แตกเรียบร้อย อ่ะเอามีแล้วกันนะ มาเราเปิดเลย อืม อืม อ่าต่อ ต่อย หนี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  หนี ให้เลย เอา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  แล้วก็ เอาไปที่สาม ไหนมันมีตรงนี้ด้วยเห็นอยู่เห็นอยู่ เก็บก่อนเก็บก่อนเลย ยังก็ต้องเก็บนะ ไปตรงนู้นคงเกิด โอ้ ตายสักทีนี่ไงเกิดเต็มไปหมดเลย มันต่อยเลยละกันต่อยเลยละกัน ต่อยเลย โอ้ยโอ้ย ตัดไปตอน quest นี้เสร็จกันเลยดีกว่าทุกคน เพื่อไม่เสียเวลานะครับ มานะครับทุกคนผม คิดว่าอันนี้นี่มันเป็นดาบอันนี้ นี่ ผมจะซื้อครับ อืม ติดไหม อืมแรงอยู่ งั้นลี อยู่ร้อยยี่สิบแบ่งคนละหกสิบ หกสิบ พลังดาบ ดาบ สี่สิบ พลังป้องกันพอถึงนะ จะดีไหมมันดีนะคุณ โอ้เอาวะ แต่จะหวดมากเลยนะ ชีวิตได้ อืม อุ้ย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  มากครับ โอ้จะตายแล้วครับแต่มันหวด ลืมรับเควส โอ้ผมลืม โอ้ย เอาใหม่ก็ได้ครับ เอาไว้ ตีไปตีไปตีตีเออตี ตี ตีครับ นี่ ไก่นะเนี่ย มันโหดมาก มันโหดมาก อืมเป็นสีเขียว ค้างหน่อยนะครับทุกคนก็ขอโทษด้วย นะครับ นี่ให้มันค้าง ทำอะไร สอง อีกสามเวลนะครับคนถึงเราจะ นี่นะครับ อืม อันแรกครับผม นั่นแหละ ตัดไปตอนทำเฟสนี้เสร็จกันเลยนะคะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเลย อืม เดียว สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับกดติดตามด้วย